สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับชุด on grid ชุดห้ากิโลวัตต์นะครับหนึ่งเฟส วันนี้นะครับเราติดตั้ง บ้านคุณครูนะครับเกศสุราง ลำปางครับบ้านสบปราบครับ ชุดนี้นะครับช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นชุด อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ ห้ากิโลวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับบนหลังคาเมทัลชีทครับเราต้องถอดน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ เอาถอดน็อตตัวเดิมออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่กับตัว L feed นะครับ L feed ที่จะไว้ยึดรางเลียวนะครับวันนี้เราใช้ L feed สิบแปด เซนนะครับกับ L feed แปด เซนนะครับ ยกระดับครับ นี่ครับตัวนี้ครับ L feed สิบแปด เซนนะครับความสูงครับ ตัวนี้ L feed แปด เซนนะครับ ใต้ L feed นะครับก็จะมียางรองชั้นหนึ่งครับ ตัวนี้วันนี้เรายกระดับนะครับ ให้ฝั่งนี้สูงครับเราจะใช้ L feed สิบแปด เซนครับ เพื่อยกระดับให้ได้องศานะครับแล้วก็ทิศทางของการรับแสงของแผงโซลาร์เซลล์ครับ ฝั่งข้างหน้าครับเราก็จะใช้ L feed แปด เซนครับนี่ครับ ยึดลงไปครับ ครับเราใช้ สองตัวครับวันนี้ครับยกระดับครับ ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการยึด L feed นะครับ เราต้องทำการใส่ พี ยู ก่อนนะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับตรงที่รูที่เราต้องการทำการยึดนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการยึด L feed ครับเราต้องใส่ พี ยู นะครับลงไปที่รูก่อนนะครับ ก่อนที่เรา ก่อนที่เราจะทำการยึด L feed ลงไปครับ นี่ครับใส่ พี ยู เสร็จแล้วก็
เอามาปิ้นปิ้นด้านนี้ดิ
ใส่ L feed ลงไปเลยนะครับ
ด้านนี้ ก็ว่าจะแบบพิงก็ได้
นี่ครับเสร็จแล้วก็จะแน่นหนานะครับมี พี ยู ครับมียางรองครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทุกตำแหน่งนะครับใส่ พี ยู แล้วก็ใส่ L feed ลงไปนะครับ นะครับตอนนี้ครับ เรากำลังทำการ ยึด L feed นะครับ ใส่ พี ยู ครับเสร็จแล้วก็ยึด L feed ลงไปครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับผมอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้ L feet แปดเซนครับฝั่งนู้น L feet แปดเซนนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการยึด L feet นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับตอนนี้เรากำลังทำการนำรางเลียวนะครับขึ้นมาติดตั้งบนตัว L feet นะครับที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับฝั่งทางนี้ครับ L feet สิบแปดเซนครับ ฝั่งทางนี้ L feet แปดเซนครับ นี่ครับ ยกระดับแผงโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้ครับให้สูงขึ้นครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ ยึดรางเลียวนะครับ นะครับตอนนี้เรากำลังยึดรางเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราเดินเป็นท่อเหล็กนะครับ จนถึง ตำแหน่งนะครับ นี่ครับ ปลายแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสิบแผงนะครับ สอง string ครับ string ละห้าแผงครับ บนหลังคาเมทัลชีตนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับเราต้องนำแผ่นไม้ขึ้นมาวางก่อนนะครับ เพื่อ save หลังคาบ้านลูกค้าไม่ให้พังเสียหายนะครับแล้วก็เวลาทำงานก็จะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินท่อมาตรงตำแหน่งที่จะ เดินสายนะครับ ครับตัวนี้เป็นท่อเหล็กหมดเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็จะทำการร้อยสายนะครับ ร้อยสาย พี วี ครับแล้วก็สายกาวครับเพื่อเชื่อมต่อ ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ากับชุดอินเวอร์เตอร์ครับผม ตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับชุดนี้ครับสาย พี วี ครับเราใช้สาย พี วี เบอร์สี่นะครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับยี่ห้อ PSI ครับผม ตอนนี้เรา ร้อยสายมาตรงตำแหน่งที่เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับวันนี้สอง string ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเชือกนะครับเชือกสีเขียวครับ เราเอาไว้เล็งระยะนะครับให้แผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงกันหมดครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเราต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับเสร็จแล้วถ้าแน่นแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ ก็ใส่ยางกันน้ำครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับนี่ครับ
คือพิษนะครับพี่
ฝั่งขั้วลบนะครับต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็น ตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ ล็อกแน่นหนาครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับตรงนี้ครับ ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ นี่ครับดันเข้าไปครับ เสร็จแล้วแน่นหนาก็ใส่ยางกันน้ำครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับขั้นตอนเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ นี่ครับผลลบครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ จะได้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โวลต์นะครับก่อนจะขึ้นทำการติดตั้งครับ นี่ครับตอนนี้ สี่สิบเอ็ด โวลต์ครับอยู่ข้างล่างครับก็จะได้แรงดันประมาณนี้ครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสิบแผงครับแล้วก็วัดทั้งหมดทั้งสิบแผงเลยนะครับ ก่อนจะขึ้นทำการติดตั้งนะครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม มาแล้วครับขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่หนึ่งครับ แผ่นแรกครับก็จะมีตัว End Clamp นะครับ เอาไว้ยึดจบนะครับ นี่ครับ นี่ครับแผ่นที่หนึ่งครับ ตัวนี้ครับตัว End Clamp ครับตัวยึดจบของแผงครับ อุปกรณ์ mounting ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางแล้วก็ขอบแผงนะครับ นี่ครับ แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ ตรงช่วงยึดระหว่างแผงนะครับ
พิษพิษ นี่ผมหมุนแผนนี่
เราต่อนะครับขั้วบวกต่อขั้วลบนะครับเราต่ออนุกรมกันนะครับ
ใครเจอแล้วเนาะ ฮะมันใช่หมูเสือ
วันนี้ห้าแผงครับ นะครับ
เดี๋ยวมันคือสั้นเหรอวะ
สายโซล่าเซลล์ครับแล้วก็จะมัดไว้ใต้แผงโซล่านะครับ
โดนเนี่ยโดน
ไม่ให้ตรงช่วงต่อนะครับโดนแดดโดนฝนโดยตรงครับ
แขนสั่น
มันคือสั้นแท้เนี่ย ไง
คิ้ว
หน่อยเดียวนะ
ที่อ่ำไป
โอเคครับนี่ครับอยู่ใต้แผงครับ
ก่อน
ตรงช่วงยึดระหว่างแผงนะครับเราจะมีตัว mid clamp ครับ ตัวนี้ครับ ตัวยึดระหว่างแผงนะครับ
คิดไหมเนี่ย
นะครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับ
คิดอะไรอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับมีหมุดเล็กๆครับนี่ครับ เราเอามายึดระหว่างแผงนะครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราต่อสายกาวนะครับ ตอนนี้เราก็จะเล็งนะครับ นี่ครับระยะสายนะครับเชือกเราดึงไว้ครับ
ใครก็ได้อะ ไปทางไหน
แผงที่ห้าครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับตอนนี้ครับเราติดตั้งห้าแผงนะครับสตริงที่หนึ่งครับ แผงที่หกครับวันนี้ขึ้นมาแล้วครับ แผงที่แปดครับ กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ เหลืออีกสามแผงนะครับวันนี้เราจะติดตั้งครบ ทั้งสิบแผงครับ แผ่นที่สิบครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผงนะครับเราทำทุกขั้นตอนเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ
แหงเหลือแต่ว่าแผ่นสุดท้ายนะ
ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ
หมดแล้ว เออ มันเป็นซีซั่น
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ล็อกไว้ใต้แผงนะครับช่วงต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงครับ นี่ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยครับ
ไป
ตัวยึดระหว่างแผงครับ ก็ ตัวมีดแคมครับ นี่ครับ
มาหนึ่งสองสามสาม น้อย ดึงคืน
ค่อยๆตบลงอ่ะ
ดึงคืน
ค่อยๆตบลง เออ
ผมตบ เจ็บแต่ว่า พี่ ดันพี่
เดียวได้ก็ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว หยัง
พอจะโยนนี่เห็นชัดแล้ว
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ สิบแผงครับวันนี้ ทิศทางองศานี้ได้เลยนะครับตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงครับ นะครับได้แสงแดดเต็มที่เลยครับ นี่ฝั่งนี้ครับ ทิศตะวันตกครับ
น้องผมมีตัวยาว
เราหันแผงโซลาร์เซลล์ไปทางทิศใต้นะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการยึดสายกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุด แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดรางนะครับ เข้าเข้าไปที่ชุดกาวครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์กับชุดรางเข้ากับ สายกาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกาวนะครับ นี่ครับ จะมีหมุดเล็กๆครับ เอาไว้อยากลงที่ ที่รางนะครับ ตัวนี้ตัวร่องนี้จะไว้เสียบที่สายนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกครับ นี่ครับ ตัวล็อกกาวครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มีหมุดเล็กๆนะครับ ทั้งตัวล็อกกาว แล้วก็ตัวเอ็นแคมครับ นี่ครับ อันนี้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ ตรงนี้อยากลงที่รางครับ สายกาวที่เราใช้ครับ เป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ เวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ไม่ทำให้อุปกรณ์พังเสียหายนะครับ แล้วก็ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานด้วยนะครับ ต่อสายกาวนะครับ นี่ครับ ออกให้เห็นสายทองแดงครับ เสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ ครับ เราเดินเดินท่อนะครับ เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ เข้าไปในตัวบ้านนะครับ บ้านลูกค้าครับ นี่ครับ ไปที่ห้องควบคุมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนบนหลังคาครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับ ชุดควบคุมครับ ตู้คอมไบเนอร์ และ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งรางไวเวนะครับติดตั้งตู้ combiner ครับ ชุดนี้เดินสายลงมาแล้วนะครับ เป็นสาย พี วี นะครับสอง string ครับ ตอนนี้กำลังจะติดตั้ง อินเวอร์เตอร์นะครับห้ากิโลวัตต์หนึ่งเฟสครับ นะครับวันนี้สอง string ครับตรงนี้ครับ ตู้ combiner ครับ นี่ครับตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ครับห้ากิโลวัตต์ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ
ซ้ายหน่อย อ่า ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ออกหน้าหน่อย ซ้ายเออ ได้ละ
นี่ครับ
น็อตมีอ่ะ
ตอนนี้ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ครับกับตู้ combiner นะครับ
นี่อ่ะ
ขึ้นไปติดฝาผนังแล้วนะครับ
ผมลงมาละ
ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับสาย พี วี ครับเข้าตู้ combiner เสร็จแล้วออกจากตู้ combiner นะครับ เข้าไปที่ชุดอินเวอร์เตอร์ห้ากิโลวัตต์หนึ่งเฟสครับ ตรงนี้ครับ เราคล้องสาย ซี ที นะครับ นี่ครับตัว ซี ที กันย้อนครับไม่ให้ไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตได้เกินครับก็จะไม่มีทางย้อนไปที่ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับลูกศรชี้เข้านะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการทดสอบระบบนะครับตอนนี้เรา ติดตั้งนะครับชุดควบคุมนะครับตู้ combiner ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังเปิดนะครับ นี่ครับอีกสิบสี่สิบแปดวินาทีครับตัวนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับ surge กันฟ้า ดี ซี ครับ string ที่หนึ่งครับชุดนี้เป็น surge กันฟ้า ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี แล้วก็เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ string ที่สองครับ ชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เป็น surge กันฟ้า เอ ซี ครับ นี่ครับเราต่อสายกาวเสร็จเรียบร้อยครับผมชุดนี้ครับเป็นชุดกาวครับ ตัวนี้เป็นตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับเรามาเชื่อมต่อกับ main breaker ชุดนี้ครับลูก circuit ครับผมยี่สิบแอมป์ครับ ตอนนี้กำลังจะทำการทดสอบระบบแล้วนะครับ นี่ครับเปิดระบบแล้วครับ นี่ครับเริ่มผลิตแล้วครับ เจ็ดร้อย แปดร้อยแต่แปดร้อยวัตต์แล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ใช้ไฟน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับตอนนี้ ลองเปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับ นี่ผลิตแล้วครับ สองพันห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นี่ครับเราเช็คตัวกันย้อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับ นี่ครับ สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบหก วัตต์ครับเดี๋ยวเราจะลองปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับเช็ค ซี ที กันย้อนครับ นี่ครับ นี่ครับลดลงเลยนะครับ เหลือเจ็ดร้อยสิบห้าวัตต์นะครับ นี่ครับโซลาร์เซลล์จะผลิตเท่าที่ใช้งานนะครับ ใช้งานเท่าไหร่ก็จะผลิตไฟเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการทดสอบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการ ติดตั้งนะครับปิดฝารางปิดฝาตู้นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับชุดโซลาร์เซลล์ครับห้ากิโลวัตต์หนึ่งเฟสครับผมบ้านคุณครูเกศสุรางนะครับ บ้านสบปราบ จังหวัดลำปางครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เป็นไฟ single phase นะครับติดตั้งชุดห้ากิโลวัตต์ครับ ขอบคุณคุณครูครับขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณคุณครูครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ